สวัสดีครับทุกคน มาฮะวันนี้อัปเดตกันของวันพุธวันนี้นักเตะมาเลยครับ เอส บี ซี หนึ่งตัวนั่นคือดูซานวลาโฮวิชจาก ยูเวนตุสนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีเวนต์ในตอนนี้นะ FIFA World Cup ไอ Phenom นะครับ อีเวนต์ของดาวรุ่งนั่นเอง นะไปผมพาไปดูค่าทำกับ stat หน่อย เอ่อค่าทำใช้ rate แปดสิบห้า นะครับ แล้วก็ใช้นักเตะเซเรียอาตัวหนึ่ง ก็ค่าทำแปดสิบห้าเหรอแปดสิบห้าตอนนี้เนี่ย ใบหนึ่งรู้สึกว่าจะหลายหมื่นอยู่นะแปดสิบห้า เดี๋ยวเช็คให้ก่อนแปดสิบห้าตอนนี้ใบหนึ่งประมาณ เจ็ดพัน กว่า นะครับ เจ็ดพัน กว่า ก็ ถ้า quest นี้ก็ร่วมประมาณสัก แปดหมื่น ได้ถ้าตีคร่าวๆนะครับ สำหรับ ราคาค่าทำของ วลาโฮวิชนะ ประมาณ แปดหมื่น ได้ นะครับ stat work rate เป็น High Medium นะครับ สกิลมูฟ สี่ ดาว เท้า สี่ ดาว ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันอัพเท้าหรือ skill หรือเปล่านะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าอัพไหม ตำแหน่งเป็นกองหน้ากับ ซี เอฟ นะครับ ก็ตอนนี้ความเร็ว แปดสิบสาม แปดสิบแปด ใช้ได้นะ ความเร็ว Finishing เก้าสิบสาม เลยนะครับ Attack Position ก็ เก้าสิบสาม ตรงนี้ โหเรื่องจบสกอร์เนี่ยบอกว่าคมแล้ว Shot Power ก็ เก้าสิบ นะครับ ยิงไกลได้ด้วย นะบอลเล่ แปดสิบสาม ตรงนี้ผมว่าก็ ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรแต่ Finishing ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับวลาโฮวิชตรงนี้ ส่วนเรื่อง Passing นะ Vision เจ็ดสิบเจ็ด Crossing หกสิบสอง Short Pass แปดสิบ Long Pass เจ็ดสิบ นะตรงนี้ Vision ก็ยังน้อยนะ ถ้า ให้พูดตรงๆ แล้วก็ Short Pass แปดสิบ เนี่ยก็ปกตินะ Short Pass แปดสิบ ส่วน Long Pass เจ็ดสิบ นี่ก็ยังใช้งานไม่ค่อยดี นะครับ มาถึงเรื่องของ Dribbling นะครับ Agility แปดสิบสาม Balance แปดสิบ นะตรงนี้มันตัวใหญ่นะวลาโฮวิชผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้ว มันไม่ได้ไม่ใช่สายคล่องนะตรงนี้เราก็มองข้ามไปได้ นะส่วน Reaction นะครับ เก้าสิบเอ็ด Ball Control เก้าสิบเอ็ด นะตรงนี้เยอะอยู่ อืม Reaction ดีนะครับ ตรงนี้ Dribbling แปดสิบเจ็ด Composure แปดสิบเจ็ด นะครับ อืม Heading แปดสิบเจ็ด นะ ส่วน Jumping เนี่ย เจ็ดสิบหก แต่วันมันสูงอยู่แล้วนะครับ มันสูงอยู่แล้ว หกฟุตสามอะนะวลาโฮวิชมันสูง นะเพจ Jumping ไม่เยอะแต่ Heading แปดสิบเจ็ด สวยอยู่ นะครับ Stamina แปดสิบห้า และได้ Strength เยอะถึง เก้าสิบสาม เลยนะครับวลาโฮวิชตัวนี้ skill ยิงมียิงปั่นกับ chip shot นะครับ เป็นสอง skill ยิง ก็หืม เรื่องจบสกอร์ดูดีทีเดียวนะ ถ้าให้มองคร่าวๆตรงนี้เนี่ย ผมว่ากับค่าทำผมว่าก็ไม่ได้แพงอะไรนะ นะ แต่เดี๋ยวผมพาเข้า FUTBIN ดูดีกว่า ผมอยากรู้ว่ามันอัพ เท้าหรืออัพ skill move หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ อืม มา <coughs> ไปดูกันครับ วราโฮวิชโอ้ไม่ถึง แปดหมื่น นะผมดูเมื่อกี้มันประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน เองนะครับค่าทำ ไม่ถึง แปดหมื่น นะเมื่อกี้ผมดูให้คลาดเคลื่อนไปนะครับ ส่วนวราโฮวิชผมดูตัวทองให้ก่อนโอ้ยตัวทอง skill move สามดาวเท้าสามดาว work rate medium medium ด้วย โอ้ยปรับทั้ง ปรับทั้ง work rate ปรับทั้ง skill ปรับทั้งเท้าเลยนะครับวราโฮวิชตัวนี้อัพมาได้คุ้มจริงๆ นะกับราคา หกหมื่น อัพเท้า skill move work rate ของเรื่องนะ ส่วน stat เนี่ยบวกหก นะครับความเร็ว finishing ก็บวกมาห้า นะส่วนเรื่องจ่ายบอลเมื่อกี้ที่เราดูกันมันก็ไม่เยอะถูกไหมแต่มันก็ boost มาให้พอสมควรนะ อืมแต่ว่ามันก็ stat มันก็ยังน้อยอยู่ดีนะครับตรงนี้แล้ว agi balance เนี่ย agi boost มายี่สิบสอง balance boost มายี่สิบแปด โห heading boost ให้สิบนะครับ stamina ก็ boost หก strength boost ห้า เฮ้ยผมว่า มันเป็นการอัพที่ค่อนข้าง เอาเรื่องเลยนะหมายถึงว่ามันอัพจากตัวทองมาแบบให้มันเล่นได้แล้วแบบอัพได้เยอะมากเลยนะ ทั้ง agi balance อัพได้แน่นๆเลยอะนะตรงนี้ โห ผมว่า คนที่สายเซเรียอา แล้วก็คนที่ ชอบแบบหมายถึงแฟนบอลยูเวนตุสอะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะถูกใจจัดเลยตรงนี้อัพมาให้จนแบบน่าเล่นเลย นะครับน่าเล่นเลย ตรงนี้ เคมีผมว่าจบสกอร์ดีผมว่าไปลอง engine กันก่อนนะครับไปลอง engine กันก่อนผมว่าน่าจะสวยอยู่เพราะว่าเรื่องจ่ายบอลจะได้ขึ้นมานิดนึง นะความเร็วประมาณนี้ผมว่าเล่นได้นะครับเล่นได้ไปเน้น บวก agi บวก balance นะครับแล้วก็บวกเรื่อง passing จะสวย นะครับวลาวิดโหผมว่าน่าเล่นเลยนะราคาแค่นี้ผมว่าทำไว้เหอะทีมเซเรียอาผมว่านะ ทำติดทีมเอาไว้ไม่น่าเกลียดนะตรงนี้มันอัพให้แบบผมมันอัพให้แบบว่าหลายอย่างจนแบบ ใช้งานได้เลยอะนะอัพเยอะจริงตัวนี้ครับวลาโฮวิด โอ้โห เออ อี เอ นะ เนี่ยไอตัวแบบเนี้ยปกติมันจะใช้ยากใช่ไหมแล้วแบบบางคนเขาอยากเล่นอ่ะ พอมันอัพมาให้แบบเนี้ยเออมัน คนเล่นน่าจะชอบนะครับคนเล่นน่าจะชอบ วลาโฮวิด อัพดีแบบนี้ อี เอ ถือว่าทำดีอยู่นะครับตัวนี้ เออทำดีอยู่ราคาแค่หกหมื่นเท่านั้น นะตัวนี้ เออผมให้คุ้มนะตัวนี้ผมให้คุ้มเลยเป็น เอส บี ซี ตัวหนึ่งที่คุ้มเลยแหละ นะกับการอัพให้ขนาดนี้คุ้มเลย นะครับ อืม อ่ะก็เรียบร้อยนะสำหรับอัปเดตวันนี้มีน้อยนิดจริงๆนะครับก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับผม